ไตตัน ทำฝ่ามือยังไงนะ โอ้โห เสร็จแล้วเราก็ล้างได้เลย สีอันนี้ล้างออกง่ายใช่ไหมครับ โอ้ดูไตตันตั้งใจทำ กระโปรงเจ้าหญิงมาก
มันชอบทำให้สีเนี้ยมัน หมดเร็วอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆเติม ข้างหลังออสตินนะอะไรนะ
โอเลี้ยง
โอเลี้ยงแกล้งนอนอีกแล้ว ดูโอเลี้ยงแกล้งนอนสิ
สวัสดี
สวัสดีครับ วันนี้กับตินตั้งสองพี่น้องอย่างเช่นเคย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ fingerprint เซตนี้กันครับ
ในกล่องนี้มีอะไรบ้างคะ
มีสีครับ
สีทั้งหมด6สี
ถูกต้องครับ แล้วก็มีการ์ดครับ
มีการ์ดมาให้เราด้วย
แล้วก็มีวิธีทำ
วิธีทำ
เสร็จแล้วก็มีโฟม
มีฟองน้ำ
แล้วก็มีเชือก
มีเชือก
มี
มีไม้หนีบเอาไว้สำหรับเวลาเราทำเสร็จแล้วเอาไว้ตกแต่งใช่ไหมครับ
ไม้หนีบ5 อัน ใช่ครับ พู่กัน
พู่กันและก็จานสี ซึ่งในกล่องนี้เขามีการ์ดให้เราทั้งหมดกี่ใบครับลูก
12 ใบครับ
ไหนขอดูหน้าตาการ์ดหน่อยสิ
มีนครด้วย
อันนี้เราแบ่งกันแล้วของไตตันเซตนี้ ของพี่อาตินเซตนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
พร้อมกันยัง
พร้อมนะครับ
เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันดีกว่า มาดูซิว่าเสร็จแล้วออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงไปเลย ไตตันละเลงใส่มือเหรอพี่อาตินน่ะได้อะไรแล้วครับ
ได้ แล้วสีแดงอันแรก
ไตตัน ทำฝ่ามือยังไงนะ โอ้โห เสร็จแล้วเราก็ล้างได้เลย สีอันนี้ล้างออกง่ายใช่ไหมครับไตตันล้างเลยครับ
มันจะกลายเป็นสีม่วง
โอ้ไตตันทำลายยีราฟ อย่างนั้นแหละ
หน้าเขาด้วย
เอาเลยค่ะ
ตาเขาก็เหมือนกัน นั่นเลย
ล้างมือเลยครับ
ทีนี้มันกลายเป็นสีส้ม
No
เย้
ไตตันได้ยีราฟ1อันแล้ว ต่อไปไตตันทำอะไรต่อนะ
ใช่ เอนคร
ยูนิคอร์นเป็น rainbow นะ
มันใช้สีอะไร สีฟ้า
ใช้พู่กันแต้มก็ได้นะ ไตตันช่วยกัน ถ้าไตตันจุ่มสีจุ่มเบาๆพอครับ จุ่มเยอะแล้วมัน เยอะเกิน สีเยอะเกิน
เอนครให้มันเป็น ให้มันมีหลายสีแบบ ให้มัน
เอาเล ย ว้าว
ต่อไปเราทำเป็นเสื้อเรนโบว์
โอ้ดูไตตันตั้งใจทำ กระโปรงเจ้าหญิงมาก
ชอบทำให้สีเนี้ยมัน หมดเร็วอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะค่อยๆเติม โอ้กระโปรงเจ้าหญิงใกล้จะเสร็จแล้วนะส่วนพี่ได้บอลลูนมาหนึ่งใบแล้ว พี่ออตินทำอะไรต่อคะผีเสื้อเหรอ
ใช่ครับ ทำกระโปรงเจ้าหญิงเสร็จแล้วครับ
โอ้ฝีมือไตตันเหรอ
ใช่
ทำกระโปรงเป็นเรนโบว์สวยจังเลย
ฉันจะเขียน ในนี้ได้ไหม
ได้สิครับป่าไตตันทำมันใหม่ต่อ
เวียบีให้มันเป็นสีฟ้าไปสีให้มันเป็นสีฟ้า
แม่แอบทำด้วยหนึ่งอันเนี่ยผลงานของแม่ โอ้ ผีเสื้อของพี่ออติน และข้างหลังนั่นอะไรนะ ข้างหลังออตินน่ะอะไรนะ
โอเลี้ยง
โอเลี้ยงแกล้งนอนอีกแล้วดูโอเลี้ยงแกล้งนอนสิ
ต่อไปผมจะทำอันนี้เป็นสีฟ้า
จัดไปเลยครับ
จัดการไม่ต้องใช้ สีมือ ผมจะไปสีตรงนี้นะ
ได้เลยใช้พู่กันระบายก็ได้ตามที่ไตตันถนัดเลยค่ะ พี่ติน ไตตันตั้งใจทำกันมากเลยค่ะ
เอาสี
สีแต้มในแบบที่เขาให้มาฟองน้ำใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวไตตันจะปั๊มเลย
เก่ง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 
เอาออกได้แล้ว ว้าว
มันไม่ค่อยได้ อะ
สวยแล้วค่ะ
แม่ แม่ ผมว่า
ผลงานของแต่ละคนเริ่ม ใกล้เป็นรูปเป็นร่าง
ตัวใบไม้สีตามัน
ไตตันเล่นเล่นแล้วใช่ไหมคะ เล่นเลย
สนุกกันใหญ่เลย
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนดูผลงานของแต่ละคนสิ โอ้นี่อันนี้ของพี่ออตินนกฮูกดอกไม้บอลลูนผีเสื้อ ต้นไม้ อ้าวไตตัน ทำไมไตตันวางอย่างนี้ล่ะเพื่อนๆไม่เห็นนะสิ จีราฟ เจ้าหญิงมีอะไรอีกคะยูนิคอร์น ปลาวาฬ
ปลา
ปลา แล้วก็
โคมิโร่
นกฟลามิงโก โอเค สนุกไหมครับ
สนุกครับ
ได้ทำงานศิลปะจากนิ้วใช่ไหม
ใช่ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกด like กด Subscribe ด้วยนะครับ
หรือเพื่อนๆอยากทำก็ลองไปหาซื้อกันมาลองทำกันดูได้ ถูกไหมคะ
ถูกครับ เราสามารถทำแบบนี้ได้นะคะ มาเรียงตกแต่งกันเป็นแบบนี้ครับ
อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เขาให้มา สามารถเอาไปตกแต่งห้องได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วันนี้ผมกับน้องขอลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
คลิปหน้าจะมาทำอะไรกันต้องอย่าลืมติดตามกันนะคะ